ผู้ชมทุกท่านที่มารับชมคลิปของวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่น Sonic Forces นะครับวันนี้ผมมีกิจกรรมมาใหม่นะครับ ก็คือเจ้า Super Sonic ภาพยนตร์นะครับ โอ้ คือมันมาใหม่นะครับ ก็ ผมก็ไม่รู้นะ เป็นการมาใหม่ที่โอเคนะครับ แล้วก็GM ในเกมเนี่ยได้ส่งนะครับ ว่าเป็นตัวละครตัวอะไรออกมานะครับ อันนี้ก็วันนะครับ วันที่ของเจ้า Super Sonic ภาพยนตร์จะมานะครับ นี่ตั้งประมาณ23จนถึง เดือนหน้าอ๋อ ถือว่า แล้วก็ เหมือนว่าเจ้า Super Sonic เนี่ย ด่านโดเนี่ยเห็นไหม เจ้า Super Sonic Mod เนี่ยผมว่านะ มันก็คง skill กลางคงไม่ต่างกันหรอก แต่ว่า ตัวมีทอร์นาโดกับ ไอ สายฟ้านะครับ ผมว่าไอทอร์นาโดเนี่ย มันเหมาะกับต้นเกมมากเลยนะ มันคงจะเป็นตัวละครที่เป็น Super Sonic ตัวแรกนะครับ ที่เล่นตัวละครต้นเกมได้ดี อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ เออ เพราะว่ามี skill ทอร์นาโดนะครับ แล้วก็ skill สายฟ้า ที่จะเสกตรงหน้าศัตรูนะครับ มันน่าจะเป็นสายแบบกวนตีนนะครับ นั่นเป็นสายแบบกวนหน่อย ใช้ทอร์นาโดเพิ่มเงินอย่างเงี้ย แต่ว่าจะไม่เหมือนเจ้าซูเปอร์นะ เจ้าซูเปอร์เนี่ยคือมันแก้ทางเจ้า Super Sonic ได้กันเองได้ แล้วก็การ up level เนี่ยคงจะไม่ต่างกันหรอก ผมคิดอย่างนั้นนะคงจะไม่ต่างกันหรอก โดยส่วนตัวนะ ผมคิดว่างั้นน่ะ เจ้า Sonic Mod เนี่ยคงจะมานะครับ Infinite ก็ ที่เรื่องหนึ่งนะครับ ก็ผมว่าหวังว่าจะเป็นตัวละครที่ดีนะ คือมันมี skill ต้นเกมหนึ่ง skill skill ดักหนึ่งนะครับ แล้วก็ ทำไมผมถึงว่าทอร์นาโดกับ Fireball อันไหนเดียวกัน ผมว่า Fireball นะ คือมันดีเพราะว่า Fireball มันเร็วนะครับ อีกส่วนหนึ่ง แล้วก็มาเริ่มเกมเลยดีกว่า แล้วก็ใน patch นี้เนี่ย เจ้า Super Sonic โดน nerf แบบโหดมากนะครับ คือดูไงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเลยนะครับ ว่ามัน nerf ยังไงนะครับ คือมันเป็นการ nerf เรื่อง skill ultimate นะครับ skill พุ่งนะครับ คือ skill พุ่งเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะใช้ตอนท้ายเกมใช่ไหม ตอนนี้มันถูกปรับนะครับ ปรับให้ skill มันมีระยะเวลานะครับ คือตอนแรกเนี่ยมันไม่มีนะ มันต้องนี่ มันต้องรอวงแหวนหมดใช่ไหม เออ แต่ว่าตอนใน patch นี้เนี่ยไม่ได้นะครับ มีระยะเวลา คือระยะเวลาเนี่ยตามเสียงดนตรีนะครับ คือดนตรีเจ้าแปลงของเจ้า Super Sonic เนี่ย มันมีระยะอยู่ที่ 8 วินาทีนะครับ หมายความว่าอะไรครับ แปลงร่างได้แค่ 8 วินาที คือมันก็ไม่ค่อยคุ้มนะ คือ8 วิเลยเหรอ คือมันทำให้การเล่นไอ้ด่านแบบพิเศษ เพราะด่านที่ต้องใช้การแปลงร่างเจ้าซูเปอร์โซนิกเนี่ย ที่แบบเป็นด่านที่วงแหวนเยอะๆอย่างเงี้ย เห็นไหม ผมฟาร์มปุ๊บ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  ปุ๊บ เห็นไหม กลับมาร่างปกติแล้ว ครบ8 วิ ก็ใน patch นี้อาจจะเล่นยากเวอร์ๆนะครับ เพราะตอนนี้ซูเปอร์โซนิกไม่สามารถอยู่ท้ายได้แล้วนะครับ คือตอนแรกมันอยู่ได้นะ ถ้าแบบ อันดับที่1ไม่ห่างกันมาก ตอนนี้อยู่ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ใน patch นี้มันเล่นยากด้วย อุ้ยมาช้าจังเลยไอ้เจ้านักโค แล้วก็กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมแจกตัวละครนะครับ เหมือนเดิม ก็ เตรียมเงินนะไว้ให้นะครับ เหมาะกับสายฟรีมาก เราก็มาลุยกันต่อนะครับ แล้วก็มีส่วนหนึ่งเนี่ยที่ผมคิดเนี่ย เจ้าซูเปอร์โซนิก ภาพยนตร์จะโดน nerf หรือเปล่า เหมือนเจ้าซูเปอร์โซนิกธรรมดานะครับ น่าสนใจอยู่ ถ้ามันไม่เหมือนกันนี่คือผมเครียดเลยนะ <laughs> skill เนี่ย แล้วก็ผมได้สนใจเจ้าซูเปอร์โซนิก mod อีกหนึ่งอย่างนะครับ คือเรื่องเพลง แต่เอฟเฟกต์ผมก็ไม่ค่อยสนใจหรอก เพราะว่ามันคงจะไม่ต่างกันหรอก เรื่องการท่าทางการเดินก็คงไม่ต่างกันหรอก ผมจะเป็นเจ้าซูเปอร์โซนิก แต่ว่าผมแค่สนใจในการ2อย่างก็คือแปลงร่าง กับ skill นะครับ skill 2สนใจแค่นั้นแหละ คือ มันแล้วก็ลืมบอกหนึ่งอย่างคือเรื่องเพลงด้วยผมสนใจเรื่องเพลงมาก ผมก็หวังว่ามันจะเป็น ที่ดีนะ เจ้าเพลงเนี่ย อันนี้คือผมสู้คนเวลต่ำนะ แล้วก็เหมือนมันจะถูกปรับนะครับ หลายอันเลยครับ ปรับอย่างเยอะนะครับ ปรับเรื่องระบบ skill คือ GM จะไม่ได้เขียนว่า ปรับอะไรมั่งนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นการปรับอยู่ดีแหละ ก็ตอนนี้ คือมันเป็นปรับ เยอะ เนี่ย ปรับหลายอย่างเลยนะครับ นี่ อันนี้คือที่ผมเคยแบบใช้บ่อยมากนะครับ เป็นด่านแบบพิเศษนะครับนี่ อันนี้ที่ผมเล่นคือด่านแบบพิเศษนะ คือมันเป็นด่านที่เฉพาะเจ้าซูเปอร์โซนิกนะ ที่จะซูเปอร์โซนิกจะโหดนะครับ ตอนนี้มันก็ งั้นๆนะครับ เพราะว่ามันมีระยะเวลานะครับ8 วิ ก็ มันก็คือมันต้องอยู่ใกล้เส้นชัยมากกว่าเดิมนะครับ คือ เรื่องด่านเนี่ย เราต้องซีเรียสนะครับ พวกด่านเพิ่มขึ้น แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ย มันเป็นการ แบบ ถามว่าดีไหม คือ แล้วก็เหมือนว่ามีคำประกาศด้วยนะครับว่า Infinix โดน nerf เรื่อง skill อีกแล้วนะครับ skill พุ่ง แต่ว่า Infinix ก็ไม่เป็นไรอ่ะทำไมมันแบบ Super Sonic นี่คือสำคัญมากเลยนะ skill 2เนี่ยโคตรสำคัญเลย <laughs> โดน nerf ทีนี่คือเกมเปลี่ยนเลยนะเจ้าซูเปอร์เนี่ย แล้วก็ Infinix โดนจะโดน nerf เนี่ยจะโดน nerf แต่ว่ามันยังแม่นนะครับ คือ skill มันยังค่อนข้างแม่นนะ ผมก็ยังโดนอยู่ดีครับ ก็GM ก็ผมอยากหวังว่า อยากให้มัน nerf การโจมตีมันนิดนึงนะครับ <laughs> คือมันแทบจะไม่โดน nerf เลยนะเอาจริงอะ Infinix เนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ หลังจากมีกับไม่มีเนี่ย มันแทบไม่ต่างนะอันนี้ผมพูดความจริงนะแต่เจ้า Super Sonic เนี่ยมีความต่างนะครับเห็นไหม เห็นไหมปกติผมจะถึงเส้นชัยแล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะหมดทางก่อน มันจะเหมือนคล้ายๆผมใช้ bug นะครับเพราะไม่ใช่นะอันนี้ผมไม่ได้ใช้ มันก็ nerf แบบโหดได้นะ โหดแบบพอใช้ได้เลยอ่ะแล้วก็การทดลองนะ ทีนี้ผมจะทดลองการกินวงแหวนนะครับคือวงแหวนปกติมันก็กินเยอะแล้วนะ ในนี้เนี่ย ผมจะลองว่ามันจะกินวงแหวนเท่าไหร่นะครับ ผมรู้แล้วแหละว่ามันกิน8วิเพราะว่ามันตามจำนวนเพลงนะครับ เพลงมันมีแค่ระยะ8วิมันก็8วิแหละ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ย คือผมไม่ค่อยรู้สึกดีใจเท่าไหร่ครับหลังจากโดน nerf เท่าไหร่คือน่าจะเสียใจนิดนึงอ่ะ คือโดน nerf เยอะแล้วเหรอ <laughs> โดน buff แล้วโดน nerf แป๊บเดียวครับโดน nerf เร็วนะ คือยังเพิ่งเปลี่ยนแท็บเงี้ยแล้วก็โดน nerf แล้ว เลยค่อนข้างไวนะครับ อันนี้ผมจะเก็บวงแหวนนะครับ อันนี้30แค่นี้ก่อน เห็นไหม น่าจะกินมาประมาณถ้าผมคิดนะน่าจะกินประมาณ126หรือเปล่า น่าจะ126ผมไม่รู้นะแต่ว่าที่แน่ๆคือมันได้มากกว่า20อ่ะ เพราะว่ามันต้องมาคำนวณว่า8วิไง แล้วก็การเล่น Super Sonic มันต้องใช้ skill play เพิ่มขึ้นนะครับ คือ จะเพิ่มก็ดีละ skill play นะครับ บอกเลยว่าไม่ต้องใช้ skill เยอะขึ้นนะครับ คือปกติถ้าเราเล่นด่านแบบพิเศษใช่ไหม ด่านที่ Super Sonic มันจะเทพ ด่ ปกติมันจะเก่งใช่ไหมแต่ตอนนี้เนี่ย มันก็ ไม่งั้นน่ะคือดาบพิเศษก็ไม่ช่วยอะไรแล้วอะตอนนี้ แทบจะไม่มีผลนะครับ โอ้โหเนี่ยลำบากนะครับเพราะว่า เนี่ยอันนี้ผมแปลงร่างได้นะแต่ผมจะไม่แปลงนะเพราะว่า มันโดน nerf นะครับ สาเหตุอะไรเนี่ยมันโดน nerf นะครับ น่าจะได้อยู่มุมนี้ จริงๆผมต้องเอาลึกๆกว่านี้นิดนึงนะครับต้องลึกกว่านี้นิดนึงเนี่ยโอ้โหแรงเลย เนี่ยต้องลึกกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ได้หรอกไม่เป็นไร อันนี้ผมชนะเรื่องเลเวลนะฮะ <laughs> อันนี้ชนะอันนี้ก็การปรับนะครับคือปรับวูฟก็โดน nerf เทลก็โดน nerf นะครับเทลภาพยนตร์โดน nerf ละมันเก่งเกิน แล้วก็ buff Eggman ครับ Knuckle Knight นะครับ คือ แบรนด์ตัวละครที่ผมจะอัดไว้เป็นเทพนะครับเกือบทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็นี่การมาก็ ใหม่แล้วก็กิจกรรม Knuckle ฟาร์มเหรียญฟาร์มเงิน แล้วก็เราจะมาเล่นรอบสุดท้ายนะครับ นี่มาลุยกันดีกว่า นี่หรือกดดีกว่า คือ Infinite โดน nerf วูฟโดน nerf แล้วคือมันเป็นการ nerf ที่ คือ nerf เกือบทุกตัวที่ผมจะอัดไว้ใน ตัวละครที่เก่งนะครับ เก่งที่สุด <laughs> มันโดน nerf ทุกตัวเลยนะครับเกือบทุกตัวนอกจากโซนิกธรรมดานะครับ เพราะว่าโซนิกธรรมดามันไม่ได้เก่งนะครับมันเก่งแค่ต้นเกมนะครับ มันถึงไม่ค่อยมีผล มันเป็นตัวละครที่เก่งต้นเกมนะ ก็ ไม่ค่อยโดน nerf นะครับ เพราะมันเคยโดน nerf มาแล้วเจ้าโซนิกธรรมดานะครับโซนิกตัวแรกที่เราเคยเล่น แล้วจากนั้นมันก็ไม่เคยปรับเลย <laughs> อุ้ยทำไมมันเร็วจังโอ้โหมีภาพลวงตาด้วยโอ้โหสุดยอดดีกว่าวิชากระถางลวงตาชัดๆโอ้โหนี่อย่างไวครับนี่แปลงร่างนะครับ เนี่ยปกติผมก็จะอันนี้คือผมแบบ เห็นไหมปกติผมจะถึงนะ แต่นี่จะไม่ถึงนะครับผมอยากให้ GM ปรับอันเนี้ยถ้าปรับอย่างนี้ผมอยากให้ GM ปรับแบบ ใช้วงเวียน50ก็ได้ครับผมยอม ก็ได้ครับ50 80มันเยอะเกินอ่ะ <laughs> มันแปลงร่างไม่ค่อยได้นะครับ เหมือนแปลงร่างได้แค่รอบเดียวอ่ะ ไม่ค่อยดีอ่ะ การปรับครั้งนี้ผมรู้สึกเศร้าอ่ะ <laughs> แต่ว่าตัวละคร Sonic Mod อาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับ น่าสนใจนะ ว่า GM จะปรับยังไงครับ ถือว่าน่าสนใจนะ นี่นะผมก็คิดอยู่ในใจแล้วว่าการแปลงหน้าของ Super Sonic เนี่ยจะแตกต่างนะครับ แล้วก็อีฟินิกเนี่ย มันโดน nerf ก็ไม่ค่อยเป็นไรนะครับ มันไม่ค่อยเจ็บเพราะว่ามันมี skill หนึ่งแล้วก็ skill ดัก skill โจมตีกับ skill ดัก skill สองก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เอาจริง ไม่ได้ใช้เลยแหละ <laughs> ผมยังไม่เคย มันใช้ได้แค่จังหวะชิ่งเท่านั้นแหละ ชิ่งรอบเดียวเท่านั้นนะเอาจริงนะ เนี่ยเจ้าซูเปอร์โซนิกกับเจ้าซูเปอร์โซนิกมอดเนี่ย ผมอยากรู้ว่าซูเปอร์โซนิกมอดจะแปลงร่างเป็นเวลา 8 วิเท่ากับซูเปอร์โซนิกหรือเปล่า เออ แล้วก็เพลงใหม่ด้วย ผมสนใจมาก เรื่องเพลงแล้วก็ระบบการแปลงร่างนะครับ แล้วก็โซนิกภาพยนตร์ธรรมดาเนี่ยอ่อนมากเลยนะครับ <laughs> ไม่ใช่แบบอ่อนเหมือนแบบโซนิกภาพยนตร์เวอร์ชันแรกนะ ที่เจ้าซูเปอร์โซนิกภาพยนตร์เนี่ยจะอ่อนเท่ากับซูเปอร์โซนิก เฮ้ยไม่ใช่ดิโซนิกภาพยนตร์สิ เออ ผมก็หวังว่าจะดีนะครับ จะดีกว่า แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่มารับชมคลิปผมวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย